ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการนำค่าขีดจำกัดการสัมผัสสารในสิ่งแวดล้อมการทำงานทางด้านชีวภาพไปใช้ค่ะ อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการตรวจทางชีวภาพนะคะ เป็นการประเมินการรับสัมผัสแล้วก็ความเสี่ยงต่อสุขภาพของคนงานค่ะก็เป็นการตรวจความเข้มข้นของสารเคมีเนาะในตัวกลางทางชีวภาพของผู้รับสัมผัส หรือว่าคนงานผู้ปฏิบัติงานในสถานประกอบการ แล้วก็ใช้เป็นตัวที่ในการบ่งชี้การได้รับสารเคมีด้วยค่ะ บี อี ไอ เนี่ยนะคะก็จะใช้ในการประเมินการรับสัมผัสทั้งหมดจากทุกทางเลยได้แก่พวกการหายใจนะคะทางผิวหนังการรับประทานอาหารต่างๆนะคะเข้าไปในในร่างกายของผู้ปฏิบัติงานนะคะทั้งในที่ทำงานแล้วก็การได้รับจากที่อื่นๆด้วยเวลาพักทานข้าวหรือว่าในกิจกรรมต่างๆที่คนงานเนี่ยได้ไปทำนะคะซึ่งการนำค่า บี อี ไอ ไปใช้เนี่ยนะคะจะต้องมีช่วงเวลาเนาะในการเก็บตัวอย่าง ตามที่กำหนดนะคะเนื่องจากว่าเมื่อได้รับเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยก็จะมีกระบวนการต่างๆนะคะมีการกระจายตัวของสารต่างๆเข้าไปในร่างกายมีกระบวนการดูดซึมเมตาบอลิซึมต่างๆการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีหรือว่าการขับถ่ายสารต่างๆแล้วก็การเก็บตัวอย่างเนี่ยก็ต้องมีการควบคุมคุณภาพของผลการทดลองด้วยจึงสามารถจะวิเคราะห์ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะในการที่จะเก็บตัวอย่างของช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะอย่างเช่นอันแรกเลยนะคะ prior to shift นะคะอันนี้ก็คือเป็นกรณีที่ เก็บตัวอย่างเป็นเวลานะคะเวลาที่เก็บตัวอย่างหลังจากที่คนงานเนี่ยได้รับสารมาแล้ว สิบหก ชั่วโมงนะคะหรือนักศึกษาอาจจะจำว่าเป็นช่วงเวลาก่อนเข้างานนะคะเพราะว่าหนึ่งวันนะคะมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปดชั่วโมงทำงานนะคะ อีกที่เหลือนะคะสิบหกชั่วโมงก็คือเป็นช่วงเวลาที่คนงานเนี่ยไม่ได้รับสารเพราะฉะนั้นก่อนเข้างานเนี่ยเราสามารถเก็บตัวอย่างจากคนงานได้นะคะ ส่วนต่อมานะคะ during during shift นะคะอันนี้ก็เป็นการเก็บตัวอย่างนะคะเวลาใดก็ได้หลังจากได้รับสารเคมีมาแล้วสองชั่วโมงหรือว่านักศึกษาอาจจะจำว่าเป็นระหว่างการทำงานระหว่างกะการทำงานนะคะ during shift นะคะ สามนะคะ end of shift ก็คือเก็บตัวอย่างในตอนที่จบกะแล้วนะคะก็คือเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยอันนี้นะคะ end of work week นะคะก็คือ จบ ช่วงเวลาของการทำงานสิ้นสุดสัปดาห์นะคะอันนี้ก็แปลตรงตัวง่ายๆเลยนะคะก็เป็นการประเมินหลังจากที่คนงานหรือผู้ปฏิบัติงานเนี่ยได้รับสัมผัสสาร สี่ถึงห้า วันมาแล้วนะคะแล้วก็ไปเก็บตัวอย่างณเวลาตอนนั้นนะคะเมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะ discretionary นะคะหรือว่า not critical อันนี้ก็คือเก็บในช่วงใดก็ได้อันนี้จะเป็นกรณีที่ คนงานเนี่ยได้รับสัมผัสสารมาเป็นเวลานานๆ แล้วก็สารเนี่ยมีครึ่งชีวิตที่ยาวนานมากนะคะ ที่อาจจะสะสมอยู่ในร่างกายของคนงานหรือว่าผู้ปฏิบัติงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเก็บในช่วงเวลาไหนก็ได้หรือตอนไหนก็ได้ค่ะ